คำแนะนำของดรมอลลี่คืออย่าเพิ่งไปยินยอมใดๆทั้งสิ้น
เออ
กดดันก่อนมีข้อต่อรองก่อน
เออ เออ
ข้อต่อรองที่ควรจะเป็นประกอบด้วยอะไรบ้าง
ข้อที่หนึ่ง
หนึ่ง
ไปเก็บกู้ระเบิดให้หมดก่อน
อืม
ข้อที่สอง เราจะต้องมีการนะให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ซะก่อน
อ่า
อันที่สามก็คือว่ากรณี
หนองจานเอาไง
หนองจานเราต้องเอามาคืนมาตามอธิปไตยแล้วก็จะต้องหนึ่งต่อห้าหมื่นไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนถ้ามึงจะคุยหนึ่งต่อสองแสนมึงนั่งอยู่บ้านเงียบๆไปเลยแต่ถ้าเกิดมึงจะคุยหนึ่งต่อห้าหมื่นโอเคจบแล้วกูก็จะต้องขึงตึงเลือรั้วเลือดหนามสามชั้นมาแต่ถ้าเกิด
อ่า อืม อ่า อ่า รั้วอืม อืม
คุณอนุทินทำได้รั้วเลือดหนามสามชั้นเหมือนประเทศเวียดนามกูว่าอนุทินมาเป็นนายกรอบที่สองแน่แต่ถ้าเกิด
แลนสไลด์
เออแต่ปรากฏ
ทั้งอีสาน
เพราะว่าอีสานเขายืนยันหมดเลยว่าสิบห้า สิบหกจังหวัดทางแถบอีสานใกล้ๆอ่ะ
อ่า
ยาวมาถึงโคราชเลยอ่ะบอกว่าให้ขึงตึงขึงตึงขึ้นรั้วขึ้นรั้ว
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าชาวอีสานบอกให้ขึ้นเรือแล้วคุณไม่ขึ้นนะฉันบอกเลยว่าไอ้ที่คิดว่าจะแลนสไลด์นะชิบหายหมด
อืม
วายป่วงหมด
อืม
ดังนั้นนาทีนี้นายกอนุทินต้องมาทำสองเรื่องแค่นั้นอ่ะ
ครับ
มึงไม่ต้องเรื่องที่สามที่สี่หรอกสองเรื่องเอาให้จบเรื่อง
สี่เดือนเอง
เออสี่เดือนมึงเอาให้จบคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องขึงเรื่องรั้ว
อืม
เรื่องรั้วกับเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องไทยกัมพูชา
ใช่เอากลับระเบิดออกไปซะทหารเนี่ยอันตราย
โดยที่ให้ แล้วเรื่องที่สองก็คือเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า
เออคนละคู่ไอโครงการของลุงตู่เอามาให้หมด
คนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนละเวรคนละอะไรเงี้ยเอามาให้หมด
นะ ใช่ คนละพ่อคนละแม่ไม่ต้อง <laughs>
เออ